จ้าฮะ
ใช่
อ๋อพี่โต้งฝากมาเหรอคะ
ไม่ชอบอ่ะลง
ไม่ฝากอ่ะ
อ้าว
เป็นมาลารีมา
ก็ใส่ยาวๆ
อยากแกล้งนาง
โลก
นี่ฉันเห็นเราใส่กระโปรงยาวปะ
คิดถึงไงทำไมไม่มาหาน้องอะ
แล้วเราอ่ะ
เราใส่กระโปรงยาวตลอดเลยนะ
ทำงานเหรอ แต่ไม่เป็นไร พรุ่งนี้ก็มีงาน
เนี่ยยาวสุดแล้วเนี่ย
หรอ
พรุ่งนี้ไง
ทำไมอ่ะ
พระรามสี่บ้านพระรามสี่
เรียนไอ้นี่ไง
แปดโมงเช้า
ตอนเช้าเลยเหรอ
เช้าไปไป
แต่ว่าถ้าตื่นไม่ทันก็ไม่เป็นไรส่งใจมา
ยังไม่ใช่แนวเลยอ่ะ
เราใส่กระโปรงยาวเท่านี้
ได้รับเต็มเลย
จริงๆนะ
แต่ว่าวันอาทิตย์มีถ่ายซีรีส์ค่ะไม่วันเสาร์วันเสาร์
ก็ใส่แบบเอวเอวสูง
นั่งได้เหรอคะ
ไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวโอ้ยจะยัดยังไงเนี่ย
ก็บอกไว้เฉยๆไง
ก็จะถ่ายเหมือนกัน
แล้ววันอาทิตย์ก็ว่างอาทิตย์หน้ากลับบ้านนะคะเผื่อคิดถึง
ไปด้วย
การกลับด้วยคิดถึงบ้าน
เยียบ มันจันทร์อะไร
ใช่ไหม เขากลับห้าวันเลย
ต้องแบบเผลอๆใช่ไหมคะ
ฮะห้าวันเลยเหรอ
ไม่เขากลับสงกรานต์ไง
สิบถึงสิบห้า
เขากลับสงกรานต์ไปปะสงกรานต์กลับบ้านกัน
สงกรานต์เหรอ พี่โลกเล่นน่ากลัวนะ
เออพี่โรจน์เล่นน่ากลัวจริงคราวที่เราตีกันด้วยอ่ะ
ตีกันทุกปี
ไม่ปีที่เราตีกันข้างรถเลย จริงๆในเมืองอ่ะตรงไอเนี้ยตรง
ขนาด
เคยชินแล้วค่ะ
หัวลำโพงอ่ะ ในเมืองเลยอ่ะ
ไม่รู้กล้องอะไรคะ
ตีกันข้างรถเลย
อ๋อฟูจิฟิล์มค่ะ
ไอ้น้ำดีไอ้น้ำดี ดีที่ว่าหันหลังให้ทำไมอะ สวยอย่าโดนหมายหัวแล้วสวย
หันหลังให้ทำไม
แล้วพี่นิวก็ไลน์มาบอกว่าอยากกินบอนชอน
โอ้ รัวเชียวน่ากลัวแล้วนี่
ค่อยเดี๋ยวคุณพูด
ไว้
ขี้เกียจทำแล้ว
กลับกันตอนไหนจ๊ะ
ตอนเมื่อจันกลับอะค่ะ
เนี่ย การกลับก็กลับค่ะ
จันต้องรอพี่แพรวมารับ พี่แพรวมารับนะคะ
กับนี้
พี่แพรวมารับ
ครับผม
บอกไงบอกเผื่อไม่ได้ฟัง
ครับ ครับ
กินเลี้ยงกันทุกเย็นเลยลูกทุ่งเนี่ย
อ่า
ก็ไปกินกับเขาด้วย
วันที่หลงมาวันนี้มันถึงเร็ว
ไม่เป็นไร
หนึ่งชั่วโมงเลยเมื่อวานแบบ
อ้วนแน่ๆ
จ้า
อ้อมไป อะไรก็ไม่รู้คือหลง